สวัสดีครับผมเต้ Classiccar Caravan นะครับผมห่างหายไปนานนะฮะอากาศร้อนฮะกระหืดกระหอบมาถ่ายคลิปลูกน้องบอกว่าพี่ ช่วยถ่ายคลิปหน่อยจะขายรถนะครับก็อ่ะวันนี้ผมก็เลยหยิบมาขายคู่หนึ่งนะฮะเอาราคาดีๆมาขายคู่หนึ่ง คู่นี้นะฮะ คู่นี้เป็นอ่า Elddis นะครับ Elddis Crusader นะครับปี สองพันเก้า นะครับ ทำไมถึงเรียกเป็นคู่ มันเป็นฝาแฝดกัน รถปี สองพันเก้า เหมือนกัน รุ่นเดียวกัน สีเดียวกันแบบเดียวกันลายเดียวกันพูดง่ายๆคือมันผลิตออกมาพร้อมกันนั่นแหละนะครับ คันนี้นะฮะมาดูคันนี้ คันนี้นะฮะ ผมขายที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน นะครับ ส่วนคันนี้ ฝาแฝดนะ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน ฟังไม่ได้ผิดนะรถรุ่นเดียวกันนะครับปีเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันเด๊ะเด๊ะ เฮ้ยเต้มึงพูดผิดเปล่าไม่ผิดไม่ผิดขายราคาห่างกันหนึ่งแสนอยากขายเท่านี้ ทำ <laughs> มีปัญหาเลยหรือเปล่าอยากขายเท่านี้นะครับถามว่าเอ้ยทำไมถึงจะขายเท่านี้มันมีเหตุผลมีเหตุผลเล่าเหตุผลให้ฟังเวลาผมทำอะไรผมมีเหตุมีผลนะครับคือเหตุผลคือ รถคันนี้นะคันนี้นะคันนี้นะอย่าดูผิด กล้อง ซ้ายขวานะผู้ชมเห็นทั้งคู่อยู่เนาะโอเค คันขวามือผมนะฮะขวามือผมคันนี้ที่มันเป็นห้าแสนกว่าบาท เพราะรถไม่ดี ไม่ดีอะไรบ้าง ถ้าพูดว่าไม่ดีอะไรบ้างนี่ตอบยากไม่ดีคือไม่ดีแล้วกันผมขายถูกเพราะไม่ดี คันนี้ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน มันแพงกว่าหนึ่งแสน มันต่างอะไรรถมันดี นะฮะคือในความหมายของความว่าดีคำว่าไม่ดีในมุมของผมเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องอะไรล่ะเรื่องผุนะฮะเรื่องสภาพดั้งเดิมของเจ้าของนะฮะเรื่องความรั่วหรือเปล่านะฮะเรื่องสภาพแชสซีเรื่องการใช้งานมาหนักไหมนะฮะราคารถที่มันแตกต่างกันผมจะยืนเรียนเน้นย้ำว่า มันไม่ได้ต่างกันด้วยแค่ปีอย่างเดียว ไม่ได้ต่างกันด้วยอ่าเขาเรียกอะไร รุ่นยี่ห้ออย่างเดียว มันมีเรื่องนี้ไงฮะเรื่องสภาพอ่ะผมพาดูด้านในเดี๋ยวผมว่า ถ้าดูด้านในก็อาจจะยังอาจจะดูไม่ออกด้วยซ้ำมั้งเดี๋ยวมาดูกัน ดูด้านในคันนี้ สภาพ ทุกอย่างดู นี่นะฮะ แข็งแรงเรียบร้อย นะฮะ ไม่มีผุนะฮะ แก๊กแก๊กแบบนี้ นะฮะ ขอบแข็งแรงไม่มีผุ อ่ะกล้องพาดูรอบๆก่อนนะฮะอันนี้ด้านใน ด้านในคันอ่าหก หกอะไรหกแปดแปดอ่าอันนี้ผมเข้ามาฝั่งห้องน้ำ ดูห้องน้ำคันนี้ รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้ห้องน้ำสวยนะฮะดูฮะเบลเลอร์เลยแล้วก็เป็นห้องน้ำไซส์ที่ใหญ่ใหญ่กว่าปกติพอสมควรเลยอันนี้เข้าไปนี้เบลเลอร์เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู นะฮะเบลเลอร์เลยห้องน้ำนะใหญ่มากห้องน้ำนี่ไซส์นี่ใหญ่ ใหญ่เหมือนรถแบบคันใหญ่ๆเลยโอเค คันนี้จำภาพคันนี้ไปนะฮะเดี๋ยวมาดูต่ออีกคันหนึ่ง อ่ะมาดูคันนี้นะฮะรุ่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวถ่ายนี่เลยอ่ะ Hurricane เหมือนกันนะ อ่ะดูนี่นะ Hurricane เหมือนกันนะ รุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะไม่มีอะไรต่าง อ่ะมาดูข้างใน มาดูข้างในคันนี้ ข้างในคันนี้ เหมือนกันไหม ผมจะบอกว่า มันเหมือนกันแหละมองไม่มีอะไรต่างแต่ผมจะบอกว่าผมขายถูกกว่าหนึ่งแสนเพราะมันต่าง เพราะฉะนั้น ก็มาว่ากันเลยว่าถ้ารถสภาพเป็นแบบนี้ก็ราคานี้สภาพดีก็อีกราคาหนึ่งนะ เอาละฮะโดยสรุปนะฮะของการถ่ายคลิปนี้นะฮะไม่ว่ารถราคาจะถูกราคาจะแพงยังไงมันมีเหตุผลของมันนะฮะ รถคันนี้เนี่ยมัน เป็นรถที่ไม่ใช่คันนี้สิรถคู่นี้เนี่ยมันเป็นรถที่เหมือนกันนะเป็นเหมือนกันราคาต่างกัน หนึ่งแสนบาทก็จริงนะฮะแต่ราคาต่าง หนึ่งแสนบาทนี้เนี่ยมันมีเหตุผล ที่มันซ่อนซ่อนซ่อนอยู่ในรถนี่แหละซึ่งถ้าอธิบายกันเนี่ยมันจะยาวมากๆแต่อยากให้ ลูกค้านะลูกค้ามั่นใจนะว่าถ้าผมจะขายอะไรถูกหรืออะไรแพงนะมันมีเหตุผลของมันเสมอ ถ้าผมทำรถบ้านด้วย การจ้างช่างคนนั้นมาติดแอร์นะฮะจ้างคนนี้มาเดินไฟ อ่า ไม่มีทีมงาน ไป ก็เลยอะไรทำตรงนั้นตรงนี้ด้วยตัวเองด้วยมือตัวเอง ผมจะตอบว่าผมไม่ต้องลงทุนหลัก หลายๆขนาดนี้หรอกฮะ ที่ต้องลงทุนขนาดนี้ลงทุนเครื่องมือขนาดนี้ลงทุนทีมงานขนาดนี้นะเพราะมันต้องการคุณภาพ ไม่มีใครเก่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวผมเอง ผมต้องมีทีมงานของผมนะมีช่างน้ำ มีช่างไฟมีช่างเฟอร์นะฮะ ทุกๆอย่างที่ทำนะฮะมันมีเหตุผลของมันทุกๆราคาที่ขาย มีเหตุผลของมัน รถคันนี้นะฮะ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน หกแสนแปดหมื่นแปดพัน ถ้าอยากรู้ว่า มันต่างกันหนึ่งแสนเนี่ย อะไรบ้างมาหาผมนะทั้งสองสาขาสาขากรุงเทพเกษตรนวมินทร์นะสำนักงานใหญ่ตาคลีนครสวรรค์ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูเดี๋ยวผมให้ทีมงานชี้ให้ดูว่าที่มันต่างกันเพราะอะไรนะฮะแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะฮะว่าถ้าซื้ออีกคันถูกไป แล้วเฮ้ยมันจะใช้ได้ปะวะ ถ้าผมขายวงเล็บนะฮะ ถ้าผมขายเนี่ยแปลว่ารถเนี่ยมันยังพอจะซ่อมขึ้นมาได้ แต่ถ้าผมไม่ขายที่ผมเคยทำคลิปรถพวกนั้นที่ผุขายไม่ได้ผมรื้อทิ้งเอาเป็นอะไร แล้วสังเกตไหมฮะว่า ทำไมทุกคัน รถถึงออกไปสมบูรณ์หน้าต่างทำไมไม่มีร้าวเลยรถไม่มีบุบเลยไม่มีอะไรแตกหักเลยโช้ค ผมมีอะไรมาจากไหนนักหนาคำตอบคืออะไหล่จากรถที่ล้มทิ้งนี่แหละฮะเพราะว่าในบางคันเนี่ยมันการเบิกอะไหล่มันยากมากนะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่เก่านะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่า คนที่มีรถบ้านอยู่ณวันนี้ในมือนะฮะ เจอปัญหาเดียวนี้กันนี้หรือเปล่า ปั๊มน้ำพัง จะไปหาคนซื้อก็ไม่รู้ซื้อที่ไหนจะสั่งเองก็จะตรงรุ่นไหม หน้าต่างแตกหน้าต่างร้าวจะเปลี่ยนก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนจะซ่อมก็ไม่รู้จะซ่อมยังไง นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อรถที่ผมเพราะปัญหาทุกทุกอย่าง ผมไม่เคยให้ลูกค้าเป็นคนคิด ผมคิดให้แล้วผมทำให้แล้ว รถทุกคันที่ออกจากมือผม ถ้ามีอะไรแตกหักเสียหายแม้แต่น้อย ชี้ได้เลยผมหาทางทำให้จนสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วมันมีปัญหา ก็แน่นอนทุกคนก็จะรู้ว่าผมมีทีมงานวิ่ง service ไม่งั้นจะจ้างทีมงานไปทำไมเยอะๆจ่ายเงินเดือนเดือนนึงหลายตังค์ทำไมลงทุนสร้างโรงงานตั้งหลายตังค์ทำไม ลงทุนซื้อเครื่องมือเยอะแยะทำไม นี่คือเหตุผล เพราะฉะนั้นผมอยากให้ลูกค้าสบายใจนะในการซื้อของของผมนะครับผมโอเควันนี้คงชัดเจนขอบคุณครับ